เอามีตังค์ถือมาเร็ว ไปกินข้าวบ้านย่ากันเร็ว ถือมาโอ้โหเก่งจังเลย เก่งที่สุด เก่งมากๆเดี๋ยวหกนะเดี๋ยวกับข้าวหกกับข้าวหกข้าวหกวางก่อนใส่รองเท้าก่อนเร็วใส่รองเท้าก่อนวางก่อน เอาเท้ามาใส่เร็วเอารองเท้ามาใส่ ใส่รองเท้า ใส่รองเท้านะครับ ใส่รองเท้าใส่ดีๆค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ ใส่รองเท้า ได้ละได้ละข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง อย่างงอแงอย่างงอแงใส่ข้างหนึ่งเร็วใส่ข้างหนึ่ง ผิดใส่ผิดทางถอดก่อน ถอดก่อนถอดก่อนผิดทาง ใส่รองเท้าผิดข้างนะมีตัง ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอแม่ก่อนใส่รองเท้าผิดข้าง อย่าร้องมันผิดข้างอย่าร้องสิอย่าร้อง เอาแก้ใหม่แก้ใหม่ ถอดสิ ใส่ผิดข้างอ่ะจะร้องทำไมล่ะ ก็หนูใส่ผิดข้างก็หนูใส่ผิดข้าง ก็หนูใส่ผิดข้างอ่ะหนูนี่ข้างนี้ใส่นี่ หนูก็ต้องใส่อย่างนี้ดิไม่ใช่ นี่เอาใส่นี่อันนี้ใส่นี่นี่ อย่างนั้นอย่างนั้นถูกอย่างนั้นนะถูก อย่างนั้นนะถูกลูก ใส่ให้ได้สิอย่างงอแงสิ ก็หนูงอแงทำไมเรา อย่างงอแงอย่างงอแง ค่อยๆใส่สิใจเย็นสิค่อยๆค่อยๆ ได้แล้ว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  โอ้โห แล้วหนูจะงอแงทำไมห้ามงอแงเรา โอ้โหก็หนูงอแงหนู อย่างงอแงสิ